อะไรไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
ยอมเลยอ่ะ
เดินถึงนี่ยังไม่รู้สึกทางเขา ทางเขาลูกเรา
ยังไม่ถึงยอดเลย
ถึงยอดเลย
ชันมากอะ ภาพที่เราเห็นในโทรศัพท์กับภาพที่เราเดินนี่โห อันนี้นี่ชันประมาณสักกี่องศาวะเนี่ย ประมาณสัก น่าจะเกินอ่ะถ้าเทียบกับเส้นตรงนะ น่าจะสัก55 ถึง 60อ่ะ โอ้ชันมากอ่ะ ชันมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นช่องว่างที่อยู่บนหัวเราไม่มีที่หลบด้วยตรงนี้ กิ่งไม้ โอ้โห ยอมรับเลย ขณะเราเดินยังลำบากเลยครับ เดินให้เจดุยศชาเหลียวได้เนาะ โอ้โห อย่างน้อยๆให้รู้ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยมาละเส้นนี้ แต่ว่ามาไม่สุดแต่เส้นนี้มาไม่สุดแต่ก็คงไม่พิศวาสแล้วล่ะไม่น่ามาแล้วล่ะ ชันมาก ขึ้นเขาอย่างเดียว อันนี้คืออยู่บนยอดเขา เดินตามสันเขานะครับสองข้างทางนี้ก็คือ เหว สองข้างทางนี้ก็คือเหวนะครับนี่ข้างล่างนี่เหวลึก คือใครมาเส้นทางนี้ก็มาเช้าๆ แล้วก็ต้องมาเคลียร์เส้นทางก่อน โหดมาก แต่ละจุดนี่โอ้โห มีหลุมมีก้อนหินมี เศษไม้มี หน่อไม้ไม่มี โอ้โห ต้นไม้ โอ้โหลำบากมาก อันนี้ต้องวิบาก พี่เขาบอกว่าวิบากน่าจะไปได้อยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้ ขึ้นมานานละ เส้นทางนี้ ไม่มีคนขึ้นมานานละ แสดงเดียวพวกที่ขึ้นน่าจะเป็นพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นกัน ชาวบ้านเขาคงไม่ขึ้นหรอกดูละ หยอก ชาวบ้านเขาขึ้นเขาก็แค่อยู่แค่ข้างล่างอ่ะ
อืม
โอ้ของเรารถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเราขึ้นมาไกลขนาดนี้ก็
ก็เก่งมากแล้วแหละ
เก่งมากแล้วล่ะ โอ้ ไม่รู้จะกลับไงเลย <laughs> กลับไงไม่รู้ล่ะ กลับง่ายกว่าขึ้นแล้วกัน <laughs> เทียบดูแล้วกลับน่าจะง่ายกว่า
กลับมาเขาง่ายกว่า ลงเรื่อยๆ เส้นนี้ถ้าทะลุฝั่งนู้นทะลุฝั่งที่ ทะลุฝั่งดงหลงเส้นเข้าเส้นที่รอ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะดงหลงไม่รู้ว่าขึ้นดงหลงส่วนไหนเลย แต่ว่า ดงหลงนี่
ถ้ามีวิบากก็ขับขาลงได้อยู่เนาะ
ไม่น่าไป
ขับขาลงเยอะ
แต่ต้องมาเคลียร์เส้นทางก่อนอ่ะ โห เส้นทางนี้นี่
ง่ายๆนะ
โหดมาก ยอมเลยดูที่หลุมเนี่ย หลุมลึกประมาณเมตรนึงอะหลุมเนี่ย ร่องเนี่ยโอ้โห ต้องยอมต้องยอม โอ้โหร่องนี่ลึกมากลึกประมาณ40 เซน
ตอนนี้ต้องมาอุปสรรคว่า
อันนี้นี่ติดแน่นอนอะ ถ้าผ่านตรงนี้แล้วสบายนี่น่ามาอยู่ แต่ผ่านตรงนี้ยังเหลืออีกหลายด่านข้างบนจบเลย ตรงนี้จุดนึง
จริงๆมันไม่ได้เป็นทางที่ดินที่โคลนนะแต่เป็นทาง ลักษณะทางดินแห้งแต่เป็นหลุม แล้วก็มีหิน ปะปนกัน มันก็เลยทำให้อุปสรรคก็คือ นี่ฮะอุปสรรคมันเป็นอย่างนี้
โอ้โหตรงนี้นี่ติดแน่นอนอะเวฟอะ โอ้ติดแน่นอน ติดชัวร์ มีจุดนี้
ไม่เล่นแล้วตรงนี้ดูแลยาก
ติดชัวร์จุดเนี้ย ความยาวประมาณเมตรครึ่งนะครับตรงนี้ มอไซค์ธรรมดามานี่ติดแน่นอนตรงนี้ แต่ละจุดโอ้โห ยอมแล้วครับยอมแล้ว ผ่าตัดเราง่ายกว่ามั้ย
อากาศเรานี่ช่วงโคลน
<laughs> ผ่าตัดเราง่ายกว่าแล้ว
อากาศเรานี่คือช่วงโคลนแน่นอน
โอ้โห ถึงว่าล่ะ
มันแห้งดี
ถึงว่าแล้วทำไมพี่ที่เขาเคยขึ้นมาเขาบอกว่า ทางให้ชันมากอ๋อ ชันจริงๆขึ้นแต่เขาขึ้นแต่ยอดเขาไม่ใช่ขึ้นเนินอ่ะขึ้นเขาเลยอ่ะขึ้นยอดเขาอ่ะ
ใส่ชันใส่ขึ้นระดับเขาสูงชันเลย
ระดับประมาณ55 องศาถึง65 องศา โอ้โหชันมากอ่ะ
เรายอมแพ้ก่อนทีนี้เราก็ยอม ทำมาแค่มาถึงเส้นทาง ดูความเป็นไปได้ก่อนครับ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ไม่ง่ายเลย
ซาเนอือลีความกระหายปลอตาเลย
ด้วย
<laughs> ความอยากเราหายหมดเลยเจออย่างนี้แล้ว ความอยากความกระหายเรานี่ตกไปอยู่ติดลบอ่ะตอนเนี้ย
เรา ก็เพราะว่าหนึ่งคือความพร้อมของ เรารถ เราไม่พร้อม แล้วก็หนึ่งที่สองคือเราไม่ได้มาสำรวจเส้นทางก่อน แล้วก็ด้วยอุปสรรคเส้นทางเนี่ยเราไม่สามารถผ่านมันไปได้ง่ายเพราะดังนั้นอ่ะ มันไม่ง่ายสำหรับรถเดิม ก็ถือว่าเราได้มา สัมผัสได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นเส้นทางจริง ที่เหลือก็ไว้รอบหน้าถ้า มีรถดีๆมีโอกาสก็อาจจะมาพิชิต
เนี่ยต้องชวนแสงขึ้นจะขี่จักรยานมา
ผมชอบ
หยอ
เส้นทางเนี่ย
เนาะเอาแสงที่ย้อชวนแสง
จักรยานได้อยู่นะเอาไหม
จักรยานน่าจะได้ตรงนี้นะ
จักรยานไหม ข้ามดินปีละ3-4ลูกนะ ข้ามไป
โอ้ลึกมากตรงนี้
3 เมตร
ตรงนี้ลึกประมาณเมตรกว่าๆเมตรหนึ่งนะตรงนี้ร่องเนี้ย ลึกประมาณเมตรหนึ่งโห แสดงว่าที่เราขึ้นมาข้างล่างนี่ง่ายกว่าข้างบนเยอะเลย เห็นแล้ว ง่วงนอน ภาษาม้งเลยจะเข้าจอเลยอ่ะ ขึ้นมาข้างบนนี่จบเลยชีวิตนี้ ไม่มาแล้วครับเส้นนี้มาครั้งนี้ครั้งเดียวพอ